ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ ลูกค้าจะมาเปลี่ยนโช้คนะครับ แต่ลูกค้าอยากได้รีวิวโช้ค ก็เลยเดี๋ยวเฮ็ดวิดีโอให้ลูกค้านำนะครับ อันนี้จะเป็นโช้คตัวใหม่นะครับ ที่ลูกค้าจะมาใส่นะครับสองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับ แล้วก็จะใส่หูเยื้องพร้อมนะครับ จะใส่หูเยื้องนำ นะครับ นี่นะครับ โช้คตัวใหม่นะครับ จะใส่รถ นะครับก็รอติดตามเบิ่งนะครับ ว่ามันจะออกมาสวยบ่นะครับก็จะใส่รถคันนี้นะครับเพิ่นจะเอาโช้คเดิมโหลดนะครับ ถ้าเก่าจะเป็นเดิมโหลดจะเอาออกนะครับ เดิมโหลดจะเตี้ยกว่าอยู่นะครับ จะเตี้ยกว่าตัวนี้อยู่ ตัวนี้ก็จะยาวกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ ลองเบิ่งเพราะว่าจะใส่หูเยื้องพร้อมนะครับก็ บ่รู้ว่าจะออกมาสวยบ่ ก็รอติดตามเบิ่งนะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากให้เฮ็ดคลิปนะครับก็ คันนี้ก็เคยมีคลิปอยู่นะครับ <coughs> แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนสีมาแล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถอดโช้คหลังเปลี่ยนเลยนะครับก็ เปลี่ยนโช้คบ่ยากนะครับ ถอดเฟรมออกหน่อยนึงนะครับ ถอดชุดเสียออกหน่อยนึง ถอดกันตกนะครับ แล้วก็ ถอดน็อตสองตัวก็หลุดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มถอดเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ถอดโช้คออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็มาเบิ่งกันว่าโช้คตัวใดยาวกว่ากันนะครับ นี่ นะครับถ้าเทียบ เทียบประมาณนี้นะครับ จะเตี้ยกว่ากันอยู่หน่อยหนึงนะครับนี่ นะครับ น่าจะประมาณสองร้อยเก้าสิบ กับสองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณห้ามิลนะครับ นี่นะครับความยาวต่างกันประมาณนี้ นะครับด้านบนเท่ากัน อันนี้เทียบด้วยสายตานะครับ เทียบด้วยสายตาก็ห่างกันอยู่ประมาณห้ามิลนี่แหละ นะครับก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบห้านะครับสำหรับโช้คแต่งตัวใหม่กับโช้คเดิมโหลดนะครับ ต่อไปจะได้ใส่ตัวใหม่นะครับจะใส่ตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้เอาออกนะครับโช้คเดิมโหลดนะครับ นี่นะครับ ยาวต่างกันประมาณนี้ นะครับ ครับเดี๋ยวจะได้ใส่หูโหลด <laughs> เดี๋ยวจะใส่หูเยื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ใส่หูเยื่องก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าจะใส่หูเยื่องนำนะครับหูเยื่องก็ใส่ประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับใส่บ่ยากนะครับ นะครับหูเยื่องใส่ แล้วค่อยใส่โช้คนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่หูเยื่องก่อนนะครับประกอบหูเยื่องแล้วค่อยจะได้ประกอบโช้คนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่โช้คนะครับ ประกอบโช้คได้เลยนะครับก็ รอเบิ่งนะครับ จะออกมาสวยปานใดนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบ โช้คนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ยึดน็อตแน่นนะครับแค่ทดสอบให้เบิ่งนะครับก็ ใส่หูเยื่องนะครับ ครับตอนนี้ก็ใส่หูเยื่องแล้วก็ใส่น็อตนะครับน็อตหูเยื่องจะเบอร์สิบสี่นะครับ น็อตหูเยื่องจะเบอร์สิบสี่นะครับอันนี้ก็ยึดโช้คเบอร์สิบสี่หัวเยื่องหัวเยื่องโช้คเบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็ เยื่องกันไป นะครับแล้วก็ยึดด้านบน นะครับก็ รู้สึกว่าเตี้ยนะครับแต่แรกๆบ่ได้เบิ่งว่า ระยะบังโคลนมันอยู่ประมาณใดนะครับระยะบังโคลนอยู่ประมาณใดบ่ได้เบิ่งลืมเบิ่ง ก็ ถือว่าเตี้ยอยู่นะครับ ก็เพราะว่าปกติมันก็อยู่สองร้อยเก้าสิบห้ามิลเพราะว่าเราถอยออกมาจากหูเยืองอีกนะครับ เดี๋ยวจะเบิ่งภาพไกลๆแต่ว่ายังบ่ได้ประกอบนะครับ ตอนเอารถลงบ่รู้ว่าจะเป็น ข้างหลังจะเตี้ยประมาณใดนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะลงเทื่อเดียวนะครับประกอบเสร็จเดี๋ยวลงเทื่อเดียวเลย นะครับ อันนี้กล้องที่ใส่นะครับจะเป็น Samsung เอ เจ็ดหนึ่ง นะครับแต่ก่อนใส่ เอ ห้าสิบ ไทยนะครับ Samsung เอ ห้าสิบ กล้องสีมันก็อาจจะ บ่งามปานใดนะครับ ว่ารู้สึกว่ากล้องตัวใหม่ตัวนี้จะสีบ่งามซ้ำตัวเดิมนะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้ประกอบโช้คนะครับเดี๋ยวจะได้ประกอบโช้คให้มันแน่นเดี๋ยวจะเอาลงให้เบิ่งนะครับว่ามันเตี้ยประมาณใดนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบ เรียบร้อยเบิดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวจะลดลงให้เบิ่งนะครับ ว่ามันจะเตี้ยคักบ่แต่ว่าลูกค้าบอกนะครับขยับเพลานะครับเขาในสุดนะครับเพราะว่าเวลาขี่ซ้อนสองนะครับมันมีโอกาสที่มันจะชน นะครับเพราะว่า ล้อนะครับมันจะชนกับบางคนนะครับเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ ขยับนะครับขยับเพลาเขาสุดเลยนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ว่าช่วงรถนะครับช่วงรถมันเป็นยาวๆนะครับ พอเจ้าของรถนะครับเพิ่น ว่าช่วงรถมันยาวเพิ่นอยากให้ขยับล้อเขานะครับ เดี๋ยวสิขยับเขาให้เพิ่นนะครับแต่ว่าลูกชายมักยืดออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรถลงให้เบิ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาโช้คลกเออเอารถลงเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะสูง หลังจะเตี้ยนะครับ น่าจะสูงอยู่เพราะว่าบ่รู้ว่าจำบ่ได้ว่าหน้าโหลดเท่าใดนะครับแต่ว่า หลังโช้คสองร้อยเก้าสิบห้าเยื้องนะครับ สองเก้าห้าเราเยื้องอีกนะครับมันก็เลยเตี้ยแห้ง แต่ว่าเดี๋ยวจะขยับล้อเขาหน่อยนึงนะครับ ขยับล้อเขาหน่อยนึงก็น่าจะสูงขึ้น นะครับน่าจะสูงขึ้นเพราะว่าเขายับล้อเขาในอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ครับภาพรวมก็ออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับใส่โช้ค เยื้องแล้วก็อาร์มยืดสองนิ้วนะครับ รู้สึกว่าหลังจะเตี้ยแห้งอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับร้อยสิบไอนะครับอาร์มยืดสองนิ้วแล้วก็ใส่โช้คเตี้ยนะครับแล้วก็ ใส่หูเยื้องนะครับหูเยื้องโช้ค ก็เตี้ยอยู่นะครับนี่ครับหลังหลังนี่ออกคือว่าเตี้ยเลยแต่หน้าอาจจะลอยอยู่หน่อยนึงเพราะว่า จำบ่ได้ว่าหน้าโหลดอยู่ประมาณใดน่าจะประมาณนิ้วนิดๆนะครับบ่ถึงนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าอยากให้มันเตี้ยเสมอกันก็ประมาณสองนิ้วนะครับ โหลดหน้าประมาณสองนิ้วแต่ว่ามันจะขี่ยากนะครับมันจะขี่ยาก ว่าตอนนี้ก็ออกมาประมาณนี้แหละนะครับ นะครับโช้คถ้าสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนถามมาแล้วก็บ่เห็นตอบนะครับ นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เอาอย่างใดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีคลิปกะ มีลูกค้ามาแต่งรถกับสีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามลงคลิปเรื่อยๆอยู่ประมาณสี่วัน ต่อหนึ่งคลิปนะครับ สี่วันหรือสามวันสี่วันห้าวันต่อคลิปหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีคลิปปานใดนะครับ แต่ก็พยายามลงทุกมื้ออยู่ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังใดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ